ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก จตุพรมาแล้วนัด ห้า ตุลาคมมีคำตอบไล่รัฐบาลคาสิโนมาแล้วจุดจตุพรเนี่ยนัด ห้า ตุลาคมเนี่ยมีคำตอบขับไล่รัฐบาลคาสิโนเราจะทำอะไรดีนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับรัฐบาลก็บริหารงานนะครับแล้วก็มีนโยบายเรื่องของคาสิโนออนไลน์เรื่องของเช่าทรัพย์อิงสิทธิ์เก้าสิบเก้า ปีนะครับที่อย่างที่ผมบอกว่าบางทีนโยบายของรัฐบาลจะต้องไปดูว่าจริงๆแล้วทำเพื่อประเทศชาติหรือเปล่าทำเพื่อประชาชนหรือเปล่าหรือว่าทำเพื่อพวกพ้องตัวเองนโยบายเป็นการเอื้อประโยชน์พวกพ้องและตัวเองหรือเปล่าเอื้อประโยชน์กับธุรกิจของตัวเองหรือเปล่ากลุ่มทุนของตัวเองหรือเปล่าพวกพ้องของตัวเองหรือเปล่าอันเนี้ยจะต้องตระหนักไม่ใช่นะครับเอาประชาชนมาอ้างเอาประเทศชาติมาอ้างว่าทำนโยบายนี้เพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนแต่จริงๆคนที่ได้รับผลประโยชน์กลับเป็นกลุ่มนายทุนบางพวกบางกลุ่มเท่านั้นเองเราก็ต้องนะครับทำการนะครับฟังข้อมูลข่าวสารแล้วก็ลองพินิจพิเคราะห์พิจารณาดูนะครับอย่างแต่ละคนนะครับวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้คนนี้วิจารณ์แบบนี้คนนี้วิจารณ์แบบนี้คนนี้วิจารณ์แบบนี้ถ้าเรามัวแต่ฟังคำวิจารณ์ที่เราชอบฟังวิจารณ์ที่ตรงกับใจเราเราก็จะไม่ได้ข้อมูลอะไรที่เพิ่มมากขึ้นเพราะอย่างแต่ละคนก็วิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ที่แตกต่างกันไปอย่างกับผมเองก็นำเสนอในมุมของผมซึ่งแน่นอนครับผมจะอยากวิพากษ์วิจารณ์อะไรเนี่ยผมไม่ได้สนใจใครอยู่แล้วเพราะผมวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะประชาชนคนหนึ่งผมกล้าพูดได้ว่าไม่มีพรรคการเมืองคนไหนมาสนับสนุนช่องผมมาให้นะครับอุดหนุนช่องผมหรือมาช่วยเหลือช่องผมผมทำด้วยตัวผมเองนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมนะครับค่าใช้จ่ายทุกอย่างอยู่กับผมผมจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็เป็นสิทธิผมทำได้เสมอนะครับจตุพรนัด ห้า ตุลาคมเริ่มก้าวย่างไล่รัฐบาลทุนคาสิโนพร้อมประกาศเดินหน้าอย่างไรประชาชนจะทำอะไรกันดีออกแบบความเคลื่อนไหวอย่างไรให้ประชาชนต้องมาก่อนชักธงต้านบ่อนทุนแลนบิดนะครับจ้องฮุบที่ดิน สามแสนไร่นะครับเก้าสิบเก้า ปี สอง ตุลาคม สองห้าเจ็ด นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน เฟซบุ๊กไลฟ์นัดประชาชนร่วมพลังนะครับร่วมเสวนาอดีต อนาคตของประเทศไทยในวันที่ ห้า ตุลาคมใน โดยเชื่อประชาชนจะได้คำตอบก้าวย่างเคลื่อนไหวชัดเจนขึ้นและจะรู้ว่าใครจะทำอะไรดีนายจตุพรกล่าวว่าการจัดงาน ห้า ตุลานี้มีขึ้นที่ห้องประชุมอภิวัตรวิริยะชัยนะครับสถานีโทรโทรทัศน์นะครับพีซทีวีซอยรามอินทราสี่สิบ แยก สามสิบสามทับหนึ่ง โดยจัดเตรียมรองรับผู้เข้าร่วมงานจำนวนพันคนได้นะครับนอกจากนี้ยังนะครับมีวงออเคสตราหรือดุ วงดุริยางค์นะครับจากมหาวิทยาลัยคำรามคำแหงนำเครื่องดนตรีฝ่าสามสิบห้าชิ้นมาร่วมบรรเลงเพลงด้วยดังนั้นขอนัดประชาชนนะครับควรมาร่วมงานกันตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไปในงานจะมีการอภิปรายเกี่ยวกับอดีตอนาคตการเมืองไทยรวมถึงการแสดงดนตรีชีวิตของหมู่มิตรพร้อมรับประทานอาหารครบรอบฉลองนะครับวันเกิดครบห้าสิบเก้าปีของตนเองด้วย นะครับขอเรียนเชิญผู้สื่อข่าวมาร่วมงานด้วยเพราะคณะหลอมรวมประชาชนจะได้พูดคุยนะครับถึงก้าวย่างต่อจากนี้ว่าจะทำอะไรบ้างจะออกแบบเดินกันอย่างไรบ้างซึ่ง ห้า ตุลาคมนี้มีคำตอบเพื่อเป็นทางออกของประชาชนและประเทศทั้งในกรณีบ่อนคาสิโนแลนบิดกบซ่อนให้ทุนต่างชาติทุบที่ดิน สามแสนไร่ เก้าสิบเก้า ปีดังนั้นการเคลื่อนไหวจึงไม่ใช่มิติของการประหัตประหารกันทางการเมืองเพียงอย่างเดียวนายจตุพรกล่าวอันนี้ก็เป็นนะครับก็ต้องฟังข้อมูลจากคุณจตุพรว่าเอ๊ะเอ๊ะการทำแลนบิดเนี่ยมันมีอะไรซุกซ่อนอยู่เปล่าที่ดิน สามแสนฟาเร่าเนี่ยถ้าให้เช่าทรัพย์อิงสิทธิ์เก้าสิบเก้า ปีจะส่งผลกระทบอะไรครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอยากอัปเดตให้ฟังครับ